วันนี้นะคะ เดี๋ยวน้าแว้ก็จะพาทุกๆคนนะคะ มาดูบรรยากาศในวัดไดยูซันไซโจจินะคะ อยู่ในจังหวัดคานาคาว่ากันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้าแว้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาแถวไดยูซันนะคะ เขตคานาคาว่านะคะ แถวนี้นะคะเขาก็จะมีวัดดังอยู่วัดหนึ่งนะคะ คนต่างชาติคนสมัยก่อนนะ ช่วงที่ว่านักท่องเที่ยวเข้ามาได้เนี่ย ก็จะมาเที่ยวกันที่นี่นะคะ ชื่อวัดไดยูซันนะคะไซโจจินะคะไดยูซันไซโจจินะคะเพื่อนๆ อันนี้บรรยากาศทางที่ว่าจะไป ขึ้นวัดนะคะ ข้างหลังเพื่อนๆดูด้านหลังนะคะ จะมีต้นสนต้นใหญ่ ๆ เลยนะคะนี่ ต้นสนพวกนี้มีอายุหลายร้อยปีแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นสนนะคะ รอบๆบริเวณวัดเนี่ยก็มีทั้งหมด 20,000 กว่าต้นเลยนะคะ ความกว้างของวัดเนี่ยก็ทำให้ปลูกต้นสนได้เป็นหมื่นๆต้นเลยนะคะเนี่ย ทางเข้าวัดนะคะเขาก็จะเข้าทางนี้ เข้าได้หลายทางเลยนะคะ เข้าทางนี้นะคะ แล้วก็ ฝั่งด้านนั้นก็เข้าได้เหมือนกัน ถ้าเกิดนักท่องเที่ยวที่เคยมาญี่ปุ่นนะคะ ที่เคยมาคานาคาวะนะคะ แล้วก็มาวัดไดยูซันที่นี่นะคะ ก็จะรู้ว่า วัดนี้นะคะ ใหญ่แล้วก็ เรามากราบไหว้ขอพรเนี่ยนะคะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่เห็นเขาว่า power spot คำว่า power spot เนี่ยก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นวัดที่ขลังขอพรอะไรเราก็จะได้นะคะ ที่นี่นะคะ อันนี้เวลานี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระเขาก็ให้ล้างมือนะ ล้างสองข้างเลย ใครจะล้างปากด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้มีโคโรนานะแวะก็เลย เอาแค่ล้างมืออย่างเดียวก็นี่ค่ะ ก็เอาให้ธูปไหม้หมดก่อนนะ เอาให้ธูปติดไฟก่อนนะคะนี่ เราก็ไปปักก่อนนะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ถ้าเกิดใครมาญี่ปุ่นก็ ลองทำอย่างน้าแว้ดูนะ นี่ค่ะ เราก็ปัดให้ ไฟหมด นะ แล้วเดี๋ยวเราก็ นี่ เอาสิ่ง ที่ดีๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็เอาธูปเนี่ยนะคะ เนี่ยทำอย่างนี้ แล้วก็ขอให้สิ่งที่ว่า ร่างกายเราเจ็บตรงไหนเนี่ยเราก็เอามา อย่างนี้ นะขอให้หายป่วยหายไข้ค่ะขอให้ผัวดีๆ สุขภาพแข็งแรง สาธุ
ในวัดเขาก็จะมีรองเท้าเกี๊ยะเป็นคู่ๆเลยนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ รองเท้าเกี๊ยะนะคะ เขาจะมีความเชื่อกันว่าเป็นรองเท้าของเทพเจ้าเทงกุนะคะ แล้วถ้าเกิดเวลาใครมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องคู่ ให้อยู่กันยั่งยืนนะคะ ก็จะสมหวังด้วยนะคะเพื่อนๆ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นศาลานะคะ ที่ให้คนมากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ในวัดนี้ด้วยนะคะ
เป็นมุมพักผ่อนนะคะที่
ศาลานี้นะคะก็เป็นมุมพักผ่อนที่ดีเลยนะคะ
หอพักพระ
เพราะว่าเราเดินกว่าจะถึงตัววัดนะคะ จากข้างล่างขึ้นมาถึงข้างบนนะคะ ค่อนข้างไกลเลยนะคะ เราจะมาพักที่จุดนี้กันเลยค่ะ หลังจากเราไหว้พระกันเสร็จแล้วนะคะ น้าแว้กับเพื่อนๆนะคะ ก็จะขอตัวนะคะ ลากลับบ้านกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ น้าแว้ก็เอาคลิปการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นนะคะ มาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปน้าแว้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้น้าแว้ในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้น้าแว้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ